สวัสดีค่ะ วันนี้เราชาว MJU2T สันป่าเปาจะมาชวนคุณทำอาหารกันค่ะ เมนูวันนี้คือเมนูหมูฝอย ซึ่งเป็นเมนูถนอมอาหารที่เราได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนในการแปรรูป ให้เกิดรายได้ในชุมชนสันป่าเปาด้วยนะคะ หมูฝอยเป็นเมนูที่อร่อยกินง่าย จะกินกับข้าวเหนียว ข้าวสวย หรือข้าวต้มร้อนๆก็อร่อยค่ะ วันนี้เรามาที่บ้านของพี่อุทัยโพธิปันค่ะ เดี๋ยวเราจะขอพี่อุทัยสอนวิธีการทำหมูฝอยตามมาเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อุทัยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่อุทัย
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากถามพี่อุทัยค่ะว่าการทำหมูฝอยเนี่ยมันยากไหมคะ
ยากค่ะ
ยากเหรอคะ
มีขั้นตอนเยอะค่ะ
แล้วหมูฝอยนี่เราสามารถทำได้หลายรสไหมคะพี่อุทัย
ได้หลายรสค่ะ ตอนนี้ที่ทำอยู่มีทั้งหมด4รส
เนี่ย ค่ะ
ค่ะ
มีรสอะไรบ้างคะ
มีรสดั้งเดิมค่ะ มีรสหอมเจียวรสสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รสลาบ
ค่ะ
เป็นรสลาบอีสานค่ะ
พี่อุทัยคะแล้วทีนี้วิธีการเลือกหมูนี่เราจะเลือกแบบไหนคะ
เลือกส่วนสะโพกของหมูค่ะ ใช้ส่วนสะโพกหมูอย่างเดียวค่ะ
สะโพกหมูที่มันไม่ต้องมีมันเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องติดมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นล่ะคะพี่อุทัยเราทำยังไงต่อ
จากนั้นก็นำหมูมาทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ
ล้างสะอาด แล้วก็นำไปต้มค่ะ
ต้มนานไหมคะ ต้มหมู
ต้มใช้เวลาต้มไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ววันนี้พี่อุทัยก็เตรียมมาให้ดูใช่ไหมคะว่าเราจะฉีกยังไง
เตรียม ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่อุทัยสาธิตเลยนะคะวิธีการฉีก
ใช่ค่ะ วิธีการฉีกหมูนะคะ ฉีกเป็นเส้น ยาวๆเลยค่ะ
ฉีกเป็นเส้นยาวๆนะคะ
ใช่ค่ะ เส้นยาวๆเลย หลังจากฉีกหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูที่ฉีกแล้วมาหมักในส่วนผสม ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาล เกลือ แล้วก็ซอสปรุงรสแค่นั้นค่ะ 3 อย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักกันเลยนะคะ
ค่ะ เราจะต้องหมักหมูนานแค่ไหนคะพี่อุทัย
หมักหมูทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
พอครบ3 ชั่วโมงเราก็จะนำไปทอดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเมนูหมูฝอยที่เราทำในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้จะมีขั้นตอนการทำที่ไม่มาก แต่ถ้าจะทำให้อร่อยเราต้องใส่ใจทำทุกขั้นตอนนะคะ ที่สำคัญเราต้องสนุกไปกับการทำอาหารด้วยค่ะ ชิมไปปรุงรสไปเดี๋ยวก็จะได้รสชาติอร่อย และอาจทำขายเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งให้ครอบครัวนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อุทัยมากๆค่ะ ที่สอนเราทำหมูฝอยแสนอร่อย สนใจอุดหนุนซื้อหมูฝอยของเราติดต่อ MJU2T สันป่าเปาได้นะคะ พบกับกิจกรรมดีๆมีประโยชน์ของเราได้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ